สวัสดีครับท่านผู้ชม GMM 25 นะครับและ AIS Play ขอนำท่านผู้ชมนะครับมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีก 2021 นะครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างสุพรรณบุรี FC เจ้าบ้านนะครับเปิดรังรับการมาเยือนของ PT ประจวบ FC ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีคุณรัชนิพงศ์วรสลินและผมโยธินนาฬิกาเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
สำหรับเจ้าถิ่นสุพรรณบุรี FC ครับอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับส่วน PT ประจวบ FC ครับทีมเยือนอยู่อันดับที่ 13 นะครับ
เอาครับนับเขาดาวกันแล้วนะครับ เป็นฝั่งของ PT ประจวบนะครับที่จะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน ไหลมาที่สหรัฐปองสุวรรณเปิดยัดขึ้นหน้ามา โดนเคลียร์ขึ้นมาครับ เปิดโด่งเข้ามาบอลไม่ถึงดานิโลเก็บตกได้ลูกนี้เลเชลโอ้โหยิงชนเสา โอ้โหแพทริกไลเชลเกือบจะทำประตูให้กับสุพรรณขึ้นนำได้นะครับ
บอลจากซาโตะครับโยนเข้ามาแล้วพิรวัตรมงไปเข้าทางไรเชลครับจับด้วยซ้ายแล้วกดโอ้โหชนเสาออกไปครับ
เอาครับประสิทธิ์ เปิดด้วยสายพุ่งเข้าไปลูกนี้โดนมงได้และก็จะขึ้น บอลเลยมาโอลาฮวัดมงคืนกลับไปให้สหรัฐเปิดยอดเข้ามามันล้นไปยังไม่ออกครับเอกนัทเปิดเข้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ 1-0 เลยครับวิลเลนโมต้าทำประตูให้กับพีทีประจวบขึ้นนำครับจากจังหวะการเปิดของเอกนัท
ครับดูครับ จังหวะเปิดของสหรัฐครับบอล เลยไปถึงเอกนัทเลยครับดูครับว่าออกแล้วหรือยัง ยังครับเปิดกลับเข้ามาแล้วก็ชาร์จเข้าไปด้วยซ้ายครับวิลเลมโมต้าครับ
คือดูแล้วไม่น่าจะทันนะครับแต่ทันโอ้โหเอกนัท อันนี้นี่ต้องชมเขาเลยนะครับแล้วก็ต้องชมการเข้าฮอตของทางฝั่งวิลเลนโมต้าด้วย นี่ครับ ผู้เล่นสุพรรณนี่หยุดยืนดูกันหมดแล้วเพราะคิดว่ายังไงก็ออกแต่มันไม่ออกครับ 1-0 นะครับทางฝั่งของทีมเยือนพีทีประจวบบุกมานำแล้วจากวิลเลนโมต้าในนาทีที่ 18 ความได้เปรียบกันชัดเจนเลยนะครับ ประสิทธิ์ เปิดพุ่งขึ้นไปลูกนี้มงเข้ามาได้แต่ว่าแพทริกเดโต้ครับ รับเอาไว้ได้จากลูกโมงของโอลาโฮวัตแล้วก็เปิดเร็วขึ้นหน้ามาจะให้เสียหน้าโดนโมงสกัดได้
ดูจังหวะที่โอราวัชมงเข้าไปแล้วข้างหน้าเนี่ยมี2คนครับเตรียมชาร์จครับโมต้ากับอนาวินครับแต่ว่าบอลไปถึงเดโต้ก่อนครับ
เอามาใหม่อีกทีหนึ่งจับได้โดสโตสโอ้โหกระดกบอลลูกนี้นี่นึกว่าหายครับแต่ว่าหายขึ้นไปบนอัฒจันทร์
ดูภาพช้าครับบอลมงสกัดไม่ขาดนะครับปิยชนก จังหวะมันสุดปลายเท้านิดนึงครับเนี่ยครับโอ้โห แล้วมีตัวเข้ามาบวกด้วยครับ
เจอโควิดเข้าไป ยกขึ้นมาให้กับโดซานโตสโดซานโตสยิงลูกนี้โดนปัดทิ้งไว้ได้ครับโดยเดโต้โอ้โหยิงยัดเสาแรกเลยครับ
โอ้โหกดเต็มข้อเลยครับแต่ว่าเดโต้ยืนเฝ้าเสาอยู่ครับ ทุบทิ้งออกไปครับดูครับโอ้โหงัดให้ของโมต้าครับ กดโอ้โหแรงมากครับแต่ว่า ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
บอลบุกขึ้นมาบ้างของทางสุพรรณซาโตะ ซาโตะ ต้องรอให้จังหวะบอลนี่มันนิ่งก่อนแล้วสุดท้ายไลเชลโดนทับฟาวล์ อ้าวเป็นฟรีคิกอีกแล้วครับแล้วก็เอกนัทครับจะโดนใบอะไรหรือเปล่า
พยายามจะตัดเกมเลยโอ้ใบแดงเลยครับ
โอ้โหใบแดงเลยครับ
ดูอีกทีครับ
เสียบลูกนี้นี่คือไม่โดนบอลครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเอกนัทจะยืนยันโดนใบแดงหรือเปล่า
นั่นเลยครับ
เปลี่ยนให้เป็นใบเหลืองนะครับโอ้โห
โอ้โห ยกมือไหว้เลยครับเอกนัท
มองข้างหน้าประสิทธิ์ล้อโฉบมาโดซานโตสมาแล้ว ข้างหน้าตรงกลางมีใครไหมต้องเลี้ยงมาเองและยิงลูกนี้โอ้โหไปติดเซฟของทางเดโต้ เป็นสุวรรณพัฒน์ให้มาแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบนะครับ45 นาทีแรกนะครับ หลายเชลโยกตัดเข้ามา ขวางมาให้กับดานิโล ดานิโล จะเล่นช่องไหนหลบไปได้หนึ่งเอาละขวาแล้วลองยิงมาลูกนี้ ข้ามคานไปเยอะครับบุกขึ้นมาของทางประจวบไหลมาให้กับอนาวิน อานาวินต่อบอลมาดอซานโตส ของมาฝากมาที่ทางโมต้าโมต้ายกมาจะให้กับโดซานโตสแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โหไปติดเซฟของเดโต้อีกแล้ว
โอ้โหประสานงานกันได้ดีอีกแล้วครับสองคนนี้ครับดูครับงัดให้เลยครับโอ้โห แล้ววิ่งแซง สุวรรณพักษ์และกิ่งเร็วเลยครับแต่ว่ามุมมันแคบแล้วตรงนั้นครับเดโต้ยังปัดออกไป
สองครั้งแล้วนะครับแต่เปลี่ยนมุม อานาวินจะเปิดเตะมุมเข้ามาให้ประจวบเปิดเข้ามาโดนโมงสกัดได้แล้วก็ซ้ำอีกทีโดยสหรัฐเรียบร้อยเลยครับเป็น2-0ครับพีทีประจวบหนีห่างออกไปจากสหรัฐปองสุวรรณ
ดูภาพช้าครับมงออกมาโดยดานิโลครับ เข้าทางสารัต กดด้วยซ้ายเต็มข้อเรียดโอ้โห พุ่งยังไงก็ไม่ทันครับเดโต้ บอลเนี่ยเข้าแถวโคนเสาเลยครับนี่ครับโอ้โห ดูจากมุมนี้จะเห็นชัดครับว่า แม่นยำมากครับลูกยิงของสารัต
ไดสเกซาโตะมาที่สันติภาพ สันติภาพลากมาหยอดเข้ามาตรงกลางหาจังหวะรัชนาถยิงลูกนี้โอ้โหยังไปติดเซฟของขวัญชัยครับ ทิ้งตัวรับมือเดียวเลยครับลูกนี้ สันติภาพออกซ้ายมาที่ซาโตะแม่นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเปิดด้วยซ้ายเข้าไปดานิโลจะขึ้นมงโดนสกัดได้ก่อนสันติภาพให้มาอีกทีนึงแล้วก็แพทริกไลเชลยิงไปติดบล็อกของโอลาโฮวักโอ้โหยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับสุวรรณ
ไม่งั้นเนี่ยโอกาสเสียประตูสูงครับดูครับเข้าซ้ายแล้วโอ้โห
เปิดขวาเข้ามาลูกนี้บอลตกมาแล้วก็ดานิโลล็อกมายิงโอ้โห ยังไปติดเซฟของขวัญชัยครับแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งอ้าวคราวนี้เข้าเลยครับโอ้โหเป็น1-2ครับสุพรรณบุรีไล่ตีไข่แตกมาได้นะครับจากรัชนาถหรือเปล่าเดี๋ยวดูรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับโอ้โหลูกนี้นี่ดูเหมือนว่าจะเซฟได้แบบมหัศจรรย์แล้วแต่คนนี้ครับ โอ้โหดู
คิดว่าจะรอดแล้วครับทางพีทีประจวบครับแต่ว่า
ผู้ทำประตูที่ 1 ให้กับสโมสรสุพรรณบุรี FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
จังหวะ2 ครับรัชนาถวิ่งมาจากการเตะมุมครับกดด้วยซ้ายโอ้โหชนเสาเข้าไปเลยครับ
30 รัชนาถอรัญญไพโรจน์
1-2เอาแล้วครับตอนนี้ สุพรรณคึกขึ้นมาเลยนะครับ จะเอาประตูตีเสมอได้แต่ลูกนี้ฟาวครับ ซาโตะยอดเข้ามาลูกนี้รัชนาถแต่งมารัชนาถยังไม่ยิงครับเปิดมาให้ดานิโล ลูกนี้ลองยิงฉลับโอ้โห 2-2 ครับ โอ้โห2-2ครับดานิโลยิงให้กับสุพรรณบุรีตีเสมอได้สำเร็จ
โอ้ใช้เวลาไปแค่4นาทีครับยิง2ประตูครับสุพรรณบุรี FC เจ้าถิ่นครับ คล้องเข้าขวาแล้วยิง
และผู้ทำประตูที่
บอลไปฉลับทางด้านของพิรวัตรนะครับ
2 ให้กับสุพรรณบุรี FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 99 ดานิโลอัลเวส
ดูครับ ยิงอัดเข้ามา นั่นแหละครับยืน
มาเสมอกันที่2-2สุพรรณทำ ทีเดียว2ประตูเลยนะครับ มาแล้วซาโตะซ้ายอีกทีหนึ่งเปิดเข้าไปดานิโลเกี่ยวแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งโดยทางไรเชลไม่ตรงกรอบครับแพทริกไรเชลจาก3นัดอีก1นัดนี่แพ้เปิดเข้ามาวิลเลนโมต้าขึ้นมง มาเข้าทางของเดโต้4นาทีหมดแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับสุพรรณจบ90นาทีนะครับสุพรรณบุรี FC เสมอกับพีทีประจวบไป2-2นะครับ
เกมนี้พีทีประจวบนำก่อนครับจากวิลเลมโมต้าครับนาทีที่18แล้วก็สารัตปองสุวรรณนาทีที่64ครับ แต่ว่าทางฝั่งสุพรรณบุรีเจ้าถิ่นครับตีเสมอจากรัชนาถอรัญไพโรจน์และก็ดานิโลครับ นาทีที่70และ74ครับทำให้เสมอไป2-2แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ
แล้ววันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีก 2021 ก็หมดลงแล้วนะครับคุณรัชนิพงศ์วรสลินและผมโยธินอาริกเลิศลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ